นี้ได้รับการประสานเพื่อที่จะเข้ามายื่นเอกสารหลักฐานต่างๆที่พบในผู้บริหารของการเคหะแห่งชาตินะครับที่มีความไม่ชอบมาพากลนะครับวันนี้เดี๋ยวให้ทางผู้ร้องนะครับคุณชัยกรพลสุวรรณได้ชี้แจงต่อพี่น้องสื่อมวลชนและหลังจากนั้นก็เป็น กระบวนการต่อไปของคณะกรรมาธิการที่ผมจะชี้แจงต่อพี่น้องสื่อมวลชนต่อไปครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านสสณัฐชา บุญไชยอินสวัสดิ์ ในฐานะ ประธานกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎร ผมจะขอใช้เวลาสั้นๆในการสรุปพฤติกรรมการทุจริตคอร์รัปชัน ของการเคหะแห่งชาติซึ่ง รับผิดชอบดูแลพี่น้องผู้ยากไร้ เพื่อจะเป็นการขุดรากถอนโคนการคอร์รัปชัน ในยุครัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งสร้างความเสียหายมากมายให้กับประเทศชาติและประชาชน วันนี้หลังการหมดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การทุจริตคอร์รัปชันก็ผุดขึ้นไม่สามารถจะกลบเกลื่อนได้ต่อไป การทุจริตในการเคหะแห่งชาติโดยเฉพาะในโครงการเศรษฐกิจสุขประชาหรือโครงการ สุขประชาของการเคหะแห่งชาติซึ่งจะสร้างบ้านให้พี่น้องคนยากไร้ สองแสนหลังคาเรือน มีการทุจริตและวงเงินค่าเสียหาย มากกว่าเจ็ดร้อยล้านบาทการทุจริตคือการปล้นมีการกลบเกลื่อนมีการการจ้างข้อมูลสร้างข้อมูลอันเป็นเท็จเสนอต่อสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ผมจึงหวังว่าในฐานะที่ท่านประธานกรรมาธิการสสณัฐชาดูแลเรื่องสวัสดิการของพี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนานอยากจะให้กรรมาธิการได้กระชากหน้ากากและลากคอคนที่โกงชาติทั้งหมดมาลงโทษตามกระบวนการเพราะถ้าเราไม่ทำ เราก็จะถูกพวกโกงชาตินี้เสวยสุขต่อไปขอชี้แจงเพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับในส่วนของพยานหลักฐานต่างๆในโครงการเคหะสุประชาซึ่งผมเองในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสมัยที่แล้วก็ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจในเรื่องของโครงการการทุจริตเคหะสุประชานะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการในการถมดินกระบวนการในการก่อสร้างกระบวนการในการได้มาซึ่งอาคารสถานที่ต่างๆของบริษัทแห่งนี้ซึ่งเป็นการตั้งขึ้นใหม่ของการเคหะแห่งชาติ ซึ่งต่อมาครับหลังจากนั้นก็ได้ยื่นไปยังปปชและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชเนี่ยก็ได้มีหนังสือไปถึงการเคหะแห่งชาติในส่วนของการเรียกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับและอยู่ระหว่างการสอบหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติม แต่ในขณะนี้ครับก็ได้รับข้อมูลใหม่นะครับจากทางคุณชัยกรซึ่ง ได้นำเสนอต่อพี่น้องสื่อมวลชนในช่องทางต่างๆและผมเองก็เห็นว่ามีความไม่ชอบมาพากลหลังจากเปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่ในรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งนะครับซึ่งโครงการเคหะสุขประชาที่ตั้งโดยการแข่งชาตินั้นยังมีบริษัทชื่อบริษัทเซมโก้ซึ่งเป็นบริษัทลูกของการเคหะที่กำลังยักย้ายถ่ายโอนอยู่ระหว่างสองบริษัทนี้และมีความพยายามที่จะปิดบริษัทใดบริษัทหนึ่งลง กระบวนการเคลียร์ความผิดหรือกลบเกลื่อนความผิดหลังจากมีการปรับเปลี่ยนผู้บริหารใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นและถ้าเกิดกระบวนการกลบเกลื่อนความผิดนี้สำเร็จก็จะทำให้ผู้กระทำความผิดนั้นลอยนวลในเร็วๆวันนี้ซึ่งคุณชัยกรเองก็เรียกว่าไม่สบายใจถ้าเกิดกระบวนการกลบเกลื่อนความผิดโดยผู้บริหารของการแข่งชาตินั้นทำสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เลยได้มามอบพยานหลักฐานต่างๆให้กับคณะกรรมาธิการซึ่งกรรมาธิการก็จะบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมในบ่ายวันนี้นะครับและหลังจากนั้นก็จะมีการเชิญ ผู้บริหารของการแข่งชาติบอร์ดการแข่งชาติมาชี้แจงถึงกระบวนการการปรับเปลี่ยนโยกย้ายและต้องขอเอกสารเกี่ยวกับเรื่องงบดุลต่างๆของบริษัทเซมโก้และบริษัทเคหะสุขประชาที่กำลังมีความพยายามอย่างยิ่งของผู้บริหารที่จะปิดบริษัทหนึ่งบริษัทใดเพื่อปิดความผิดกลบเกลื่อนความผิดนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้ที่บริษัทยังคงดำเนินการอยู่คณะกรรมาธิการก็จะใช้ทุกกลไกใช้ทุกวิถีทางที่สามารถดำเนินการได้เร่งพิจารณาหลังจากพิจารณาเสร็จแล้วก็จะส่งไปยังหน่วยงานองค์กรอิสระเพื่อตรวจสอบต่อไปก็คือปปชและสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงนะครับต่อไปในวาระต่อไปนะครับก็วันนี้ก็ขอนำเสนอกับพี่น้องประชาชนและก็ขอเรียกร้องผ่านไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่านพี่น้องข้าราชการรัฐวิสาหกิจในพนักงานรัฐวิสาหกิจในโครงการการแห่งชาตินะครับขอให้ท่านได้ส่งข้อมูลนะครับมาให้ยังกรรมาธิการนะครับเพื่อเป็นองค์ประกอบในการที่จะสืบหาข้อเท็จจริงไม่อย่างนั้นผลประโยชน์ของพนักงานรัฐวิสาหกิจของท่านเองที่เคยได้รับโบนัสที่เคยได้รับเบี้ยเลี้ยงที่เคยได้รับเงินเดือนวันนี้กำลังถูกผู้บริหารบางท่านยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สมบัติกำลังถูกเรียกว่ารีดนะผลประกอบการขององค์กรของท่านไปอยู่ในกระเป๋าใครบางคนเพราะฉะนั้นหากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีประเด็นใดเพิ่มเติมสามารถส่งตรงมาที่คณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรได้เลยครับ สำหรับวันนี้พี่น้องสื่อมวลชนท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมครับเชิญครับ
เรื่องนี้จะต้องมีการหารือกับตัวรัฐมนตรีเลยไหมครับ
ก็ วันก่ อนสองอาทิตย์ก่อนนะครับคณะกรรมาธิการได้เดินทางไปประชุมร่วมกับทางท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาซึ่งเป็นรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับ ของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งนะครับร่วมกับคณะกรรมาธิการเราประชุมร่วมกันทางท่านรัฐมนตรีเองก็เป็นกังวลในเรื่องของการเปิดโปงการทุจริตในการแข่งชาติซึ่งผมเองเป็นผู้อภิปรายและวันนี้ก็ยังไม่ยังไม่มีความคืบหน้าและก็ยังไม่ชัดเจนของการตัดสินท่านรัฐมนตรีเองก็ได้พูดกับผมว่าถ้าเกิดมีเรื่องราวที่ไม่ชอบมาพากลในโครงการการแข่งชาติณวันนี้สามารถส่งตรงไปที่ทางรัฐมนตรีได้เลยนะครับแต่วันนี้เนี่ย ข้อมูลยังไม่ครบถ้วนนะคณะกรรมาธิการเพิ่งจะได้รับเรื่องและก็เดี๋ยวเตรียมเข้าบรรจุเข้าระเบียบวาระและก็จะพิจารณาหลังจากนั้นหากมีข้อมูลใดเพิ่มเติมก็อาจจะต้องทำหนังสือไปถึงทางท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาในการสนับสนุนข้อมูลมาให้คณะกรรมาธิการและก็ให้ ทางคณะรัฐมนตรีได้ รับทราบถึงกระบวนการต่างๆซึ่งการเปิดหรือการปิดบริษัทภายใต้รัฐวิสาหกิจเนี่ยต้องผ่านคณะรัฐมนตรีและก็ต้องผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วย นะครับ มีข้อมูลเพิ่มมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับและขอให้ติดตามกระบวนการโครงการ สองโครงการนี้ภายใต้การบริหารงานของการแข่งชาติครับขอบคุณครับ
พี่กายขอถามเรื่องเรื่องประเด็นอื่นประเด็นสังคมเรื่องของเอ่อกรณีของเอ่อเด็กที่ตีกันตอนนี้ครับเด็กส่วนใหญ่เด็กหนูที่ตีกันตอนนี้เอ่อ
ครับ ครับครับ ครับ
เอ่อมองสังคมมองว่ากลายเป็นอาชญากรรมอาจองค์กรอาชญากรรมไปแล้วเรื่องนี้มองยังไงบ้าง
ครับ คือเรื่องนักเรียนนักศึกษาทะเลาะวิวาทหรือยกพวกตีกันเนี่ยมันมันมีมาหลายยุคหลายสมัย หลายเอ่อหลายหลายรอบมาแล้วนะซึ่งโอเคผมเองเนี่ยก็เป็นอดีตนักศึกษาช่างกลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งซึ่ง เราปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้ใหญ่หลายๆคนที่ดูแลรับผิดชอบหน่วยงานพวกนี้เนี่ยบางครั้งอาจจะหลับตาข้างข้างหนึ่งบางครั้งอาจจะหลับตาสองข้างเลยก็คือปล่อยให้มันเกิดเหตุเหล่านี้ขึ้นมาแต่เผอิญว่ามันไม่เกิดเหตุรุนแรงถึงแก่ชีวิตแต่พอมันเกิดเหตุรุนแรงถึงแก่ชีวิตขึ้นมาก็มีการมาพูดคุยว่าจะแก้ไขปรับปรุงอย่างไรจะต้องพิจารณา หน่วยงานองค์กรใดเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเราควรจะใส่ใจเรื่องนี้แล้วก็เข้ามาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรที่จะหยิบยกเรื่องนี้มาแก้ไขให้เป็นรูปธรรมและ เรียกว่าแก้ไขที่ที่รากฐานของของของเหตุนะซึ่งเด็กรุ่นนี้เนี่ยมีความอยากลองผิดลองถูกพร้อมเผชิญทุกเหตุการณ์ด้วยด้วยวัยที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะด้วยฮอร์โมนด้วยอะไรแต่ว่ามันไม่มีการสนับสนุนจากหน่วยงานทางภาครัฐหรือหน่วยงานต้นสังกัดที่ดีพอจนทำให้ มีการปลูกฝังเรื่องราวต่างๆที่อาจจะไม่ดีนักเป็นการแก้แค้นแทนรุ่นพี่หรือเป็นการ แก้แค้นเรื่องราวในอดีตที่ที่ผ่านๆมาว่าเป็นเรื่องที่ทะเลาะ ตบตีกันในในครั้งอดีตและรุ่นน้องมาก็ต้องมาแก้แค้นแทนซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็หน่วยงานของภาครัฐเองควรที่จะลงไปศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังและแก้ไขเป็นรูปธรรมที่สุดนะครับส่วนจะไปกล่าวหาว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมหรืออะไรเลยเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่แค่เหตุความรุนแรงมันรุนแรงทวีคูณมากขึ้นจากการปล่อยปละละเลยของเราเท่านั้นเอง
มันรุนแรงมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนยังไงบ้างครับพี่กาย
สมัยก่อนเนี่ย จากตามข่าวนะที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมีการ มีช่องทางทางการเงินไหลเข้ามาใช่ไหมมีการจัดเตรียมอาวุธมีการซื้ออาวุธสมัยตอนผมเรียนเนี่ยเพื่อนๆในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม ออกไปปะทะแบบนี้ทุกวันนะมันก็จะมีการเรียกว่าลงขันนะเก็บเงินจากรุ่นน้องลงขันกันรุ่นน้องคนละสี่ห้าร้อยรุ่นพี่คนละพันได้เงินกองกลางวันจำนวนหนึ่งสมัยก่อนก็จะซื้อไม้กับมีดนะสมัยนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปก็ไปซื้อปืน ยุคสมัยช่วงหนึ่งก็ที่กำลังฮิตๆก็ไปซื้อระเบิดปิงปองใช่ไหมมันก็มีหลายช่วงหลายหลายหลายช่วงที่มันเปลี่ยนผ่านไปแต่ยุคนี้พอมาซื้อปืนเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนปืนเป็นอาวุธที่มีการทำลายล้างสูงคือยิงไปแล้วต้องมีคนตายแน่ๆมันก็เลยกลายเป็นมองเป็นว่าเป็นเป็นเป็นอาชญากรรมที่ที่ใหญ่มีอาวุธครบมือมีองค์กรหน่วยงานอะไรที่สนับสนุนเงินแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันมันปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องราวเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบโดยตรงเจ้าของสถานศึกษาเองหรือหน่วยงานที่กำกับดูแลสถานศึกษาหรือแม้กระทั่ง ผู้บริหารสูงสุดที่ดูแลเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยปล่อยปละละเลยมาโดยระดับโดยลำดับนะเพราะว่ารุ่นพี่รุ่นหนึ่งแรงรุ่นที่สองแรงกว่ารุ่นที่สามแรงมากรุ่นที่สี่นี่เลยเถิดเลยไปไปไกลเลยนะมันก็เกิดความสูญเสีย
ครับ มีการ มีการเสนอว่าให้ออกกฎหมายเอาผิดผู้ปกครองด้วยในในฐานะที่เป็นผู้ปกครองดูแลเด็กอะไรเงี้ยเห็นด้วยไหมครับ
คือวันนี้เราเราไปโยนภาระทุกอย่างให้พี่น้องประชาชนเลยก็ไม่ได้ นะเราเห็นใครกระทำความผิดก็ไปเขียนกฎหมายแล้วก็ระบุว่าใครผิดใครถูกไปเขียนกฎหมายว่าอ่ะคนนี้ทำความผิดให้ครอบครัวเขาผิดด้วยถ้าเกิดออกกฎหมายให้ผู้ปกครองผิดแล้วยังเกิดเหตุอีกจะต้องออกกฎหมายให้ปู่ย่าตายายของผู้ปกครองผิดด้วยมันก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้แต่วันนี้สิ่งที่ควรทำคือรัฐต้องไป ไปศึกษาว่า วัยนี้นะที่จะต้องไปเรียนบางคนนะต้องการเรียนสายอาชีพอย่างผมเองเนี่ยเรียนสายอาชีพมาช่างกลช่างไฟฟ้าเนี่ยบางคนต้องการเรียนสายอาชีพไม่ได้ต้องการไปทะเลาะตบตีไม่ได้ต้องการไปยกพวกตีกันแต่วัฒนธรรมในสถานศึกษา มันบีบบังคับนะบีบบังคับให้รวมกลุ่มกันรวมกลุ่มกันแล้วในในในการปลูกฝังว่าไอ้ สถาบันนั้นโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้คือคู่อริเราทั้งๆที่เราเองยังไม่รู้จักเลยนะว่าโรงเรียนนั้นอยู่ที่ไหนจุดไหนอะไรยังไงแต่ว่ามันเป็นการปลูกฝังส่งต่อกันรุ่นพี่รุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยควรจะไปหยิบยกแล้วก็มาแก้ไขไม่ใช่แก้ไขแค่เด็กในรุ่นนี้อย่างเดียวมันต้องไปแก้ไขที่รุ่นพี่ด้วยเพราะรุ่นพี่คือส่วนหนึ่งที่ปลูกฝังลงไปรุ่นน้องคือส่วนหนึ่งที่พร้อมจะเรียนรู้พร้อมจะรับที่จะลองผิดลองถูกแต่พอเขาพร้อมที่จะลองผิดลองถูกไอ้ลองถูกมันไม่มีเข้ามามันมีแต่ลองผิดออกไปมันก็เลยเกิดเหตุการณ์เหล่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้จะไปโยนความผิดให้ผู้ปกครองอย่างเดียวก็ไม่ได้จะไปโยนความผิดให้สังคมอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมาตั้งสติที่เด็กวันนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยผู้ใหญ่ทำอะไรหรือยังนะที่ผ่านมาผู้ใหญ่มีการแก้ไขเรื่องนี้ยังแล้วที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่เกิดนะครับไม่ใช่ว่ามาเพิ่งจะมาเกิดเหตุการณ์รุนแรงครั้งนี้เลยนะ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านก็ทราบว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะไม่ว่าจะโรงเรียนโน้นตีกันโรงเรียนนี้ตีกันยกพวกตีกันเนี่ยมันมีหลายโรงเรียนแล้วก็มันมีหลายหลายหลายรอบมากที่เกิดขึ้นแต่พอเรื่องรอบไหนที่มันแรงขึ้นมามันก็เป็นประเด็นทางสังคมก็อยากจะมาแก้ไขขึ้นมาแต่พอเรื่องมันเงียบไปก็ปล่อยปละละเลยปล่อยปละละเลยบางทีแก้ไม่ได้ก็หลับตาทีละข้างทีละข้างจนปิดหมดแล้วก็รอรอบใหม่เกิดขึ้นมาอีก นะครับ ครับ ถ้าไม่มีเพิ่มเติมแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ